สวัสดีวันเสาร์ ฤกษ์งามยามดีครับวันนี้ จะไปเปลี่ยนท่อนะครับ ตอนนี้ต้องไปเรียนทำกีตาร์กันครับ โอเค <coughs> ไปรษณีย์พักผ่อนครับ มาส่งของแล้วก็นั่งเล่นมือถือก่อนนะครับ หลังจากเปลี่ยนท่อนี่คิดหนักครับจะเข้าโค้งจะเล่นโค้งทีนี่ต้องคิดหนักครับ ว่ารถจะพังไหมเอ้ยท่อรถจะล้มไหมท่อจะเป็นอะไรไหมโอ้โหสายลุยครับ เหยียบน้ำสักกระจุยเลยนะครับ นี่ถนนเสร็จแล้วอะ ยอดอะ ฝุ่นเยอะจัง ฟรีร้อนล้อเปียกครับเมื่อกี้ พื้นมันเหนียวดีไหมเนี่ย ใช้ได้เลย ลองเบรกหน่อยนะครับ โอ้โหใช้ได้ครับ เหนียวดี ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหเหนียวครับ เหนียวดีพื้น สนุกครับอย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นนี่ สึกหมดแล้วนะครับ พื้นลาดยางนี่ไม่ได้เรื่องแล้วฝั่งนู้นฝุ่นเต็มเลยครับ จริงๆลาดยางเสร็จใหม่ๆนี่ น่าจะ พอไม่มีรถบรรทุกวิ่งนี่ก็น่าจะล้างถนนบ้างนะครับอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ครับด้านนี้เละหมดแล้วครับ ถนนบ้านเรานี่เสร็จอีกฝั่งอีกฝั่งเละนะครับ พออีกฝั่งเสร็จปุ๊บอีกฝั่งก็กลับมาเละครับ นี่รออะไรครับรถไฟเหรอครับ <coughs> เอาเข้าเกียร์ผิด ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เปลี่ยนท่อใหม่จะแรงขึ้นขนาดไหนครับ ตอนนี้ขับไปเรียนทำกีตาร์กันครับ อากาศสดใสมากครับวันนี้ ครับเลี้ยวขวา อะไรจะสองจิตสองใจครับ ตรงนี้เคยมีคนโดนรถชนตายนะครับ ต้องระวังครับ เนี่ยครับคือเป็นเขาเรียกว่าทาง รถบังตานะครับเนี่ยครับ ระหว่างรถบรรทุกวิ่งอาจจะมีคนวิ่งข้ามถนนมาอะไรเงี้ย เนี่ยจังหวะรถติดๆอาจจะมีคนวิ่งข้ามตัดออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม คือเราต้องดูซ้ายดีๆครับ ดูเนี่ยตามต้นไม้เนี่ยจะมีคนยืนรอข้ามถนน บางคนอาจจะวิ่งออกมาบางทีก็มีรถออกมาอย่างคันหน้าเนี่ยครับ เวลาขับอย่างนี้อย่าไปคิดว่าอยู่ไหลทางอย่างนี้สบายนะครับปลอดภัยอะไร บางทีรถอาจจะเบียดออกมาอะไรเงี้ย ต้องระวังครับ ไว้ใจไม่ได้นะครับ จะถึงซอยแล้วครับ ลูกระนาดครับ นี่ทางโค้งไม่เห็นโค้งนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ที่เล่นโค้งมานี่โผล่มารถเจอรถกระบะกำลังแซงนี่จบชีวิตเลยครับ ล้อแห้งยังหว่า ล้อเริ่มแห้งแล้วครับ ไปเล่นโค้งในหมู่บ้านน้องอั๋นได้นะครับสนุกครับ โค้งในหมู่บ้านนี้เป็นถนนคอนกรีต ของกินเพียบครับไก่ทอดเจ้านี้อร่อยไก่ทอดชากังลาวเฮ้ย มันมีแต่เฉาก๊วยไหมเหรอเฉาก๊วยชากังลาวนี่ไก่ทอดชากังลาวครับ สงสัย ขยายกิจการนะครับ เล่นโค้งบ้านน้องอั๋นสนุกครับ แต่ว่าฝุ่นเยอะจังเลยเดี๋ยว <laughs> เริ่มไม่ปลอดภัยครับ ก่อสร้างเยอะครับ อิฐมวลเบานี่ครับ เห็นฝุ่นเริ่มเยอะนี่อย่าไปเล่นโค้งนะ คว่ำเลยนะครับ ไม่กล้าเสี่ยงครับ อุ้ย นี่มันตัวแรง3ตัวเลยเนี่ย พื้นเปียกๆแสดงว่าฝน เพิ่งตกไปแน่เลย มีกาแฟกินไหมเนี่ยง่วงมากเลยครับ ตื่นเช้าไปหน่อยครับ นอนดึกตื่นเช้าครับ โค้งครับ นี่หมาสวย หมู่บ้านอันเน่เล่นโค้งสนุกครับ นี่ครับ ระวังรถสวนมาด้วยนะครับเวลาเล่นโค้ง นี่ครับรถอันตรายในหมู่บ้านนี้ต้อง ระวังครับเวลาเล่นโค้ง ซอยเยอะเหลือเกินนะครับ ถึงแล้วครับ ตื่นยังเนาะอัน นี่ครับเป็นสถานที่ที่ผมมาเรียนทำกีตาร์นะครับ วันนี้ สายเขียวสายเหลืองครับ เอ๊ะ นี่กีตาร์ผมปะเนี่ยไม่ใช่ เอ๊ะหรือใช่ โอ้ทำไมมันง่วงอย่างนี้วะปวดหัวด้วย กดออดแป๊บนึงครับ อัน แม่ครับ แม่ครับ แม่สวัสดีครับ นี่ครับ น้องอันนะครับ น้องอันเปิดร้านทำกีตาร์ขายนะครับแล้วก็รับซ่อมรับทำสี รับ กีตาร์คอหงคอหักมานี่รับทำหมดครับ กีตาร์รอยแตกไม้ทะลุ สายกระจุยอะไรเงี้ยรับหมดนะครับนี่ครับน้องอันครับ
สวัสดีครับ
อันสวัสดีครับ กินข้าวอยู่เปล่า
เรียบร้อยแล้วพี่ผม
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำก่อน
เฮ้ยนี่กีตาร์ใครอ่ะ
นี่เหรอ ต้อง
อ๋อตกใจคิดว่าของพี่เร็วจัง
ไม่ใช่ ของพี่อยู่ข้างใน
นี่ครับที่วางของ นี่ครับพาลุย นี่คืออะไรครับเลื่อย
ดูแล้วเนี่ยอันนี้พ่นละรอบเลย
โอ้ยสวย
เดี๋ยวพี่ต้อง
แห้งแล้วใช่ไหม
แห้งแล้วจับได้
เฮ้ยสวยมากเลยกับอัน
มันยังมีตำหนิพี่เห็นไหมอันนี้คือพี่ต้องขัดไปทางเดียวนะ
อืม
แต่ตรงนี้คือพี่ที่พี่ขัดสวน เนี่ยคือที่พี่ขัด
อ๋อ
นี่ผมขัดไปให้บ้างนะเพราะตอนแรกมองเห็นไงแต่ว่ามันมอง
ต้องเอาเบอร์ละเอียดขัดต่อใช่ไหม
ครับ จะเอาเบอร์อันนี้เบอร์หยาบก่อนข้างหลังเนี่ย150เลยพี่150แล้วก็ เนี่ยพี่อันนี้พวกนี้220เห็นไหมอันนี้คือกาว
อืม
อันนี้คือไม่เรียบ
นี่คือไม่เรียบ
นี่กาว
กาวนี่ใช่ อันนี้ด้านข้างนี่เอาเบอร์อะไรนะ
220
220ใช่ปะ
แต่ข้างหลังอะเอา105เลย
ข้างๆ 220
พี่เห็นไหมพี่ดูก่อน พี่เห็นเส้น
นี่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 
ลึกๆป่ะ คือมันเป็นเส้นลึกเลยยาวเลยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าพี่ขัดได้ดีแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
มันต้องเรียบใช่ปะ
มันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเค
นี่แห้งแล้วใช่ปะ
คอถือว่าโอเคแห้งแล้วพี่
คอโอเคแล้วใช่ปะ
มันก็ยังเหนอะๆแต่ว่าขัดได้ละ
นี่เป็นไงครับกีตาร์ผม
แล้วก็ไฟหน้ายังไม่ต้องขัดพี่ที่หลังสุด
ยอด นี่เวลาอันนี้เราทำอะไรสีใช่ปะแล้วก็นึงแปะอย่างงี้ใช่ปะ
ต้องปิดไว้ใช่เวลาปิดก็ปิดให้มันเข้าขอบเขตผมจะเอาเล็บ
อืม
เอาแปะให้แปะเสร็จแล้วเล็บขูด ขีดในร่อง
อืม
ในร่อง
สวยเลยครับนี่ครับ สวยงามมาก สวยอะ
พอมันลงโดนสี
งานอาจจะไม่เรียบร้อยมากครับ พอได้นะครับ อยากฟังเสียงมากเลยใกล้ละใกล้ละ
พี่อย่าลืมแบบบิดนะจะได้ทำบิด
เออแบต
เนี่ยช่วงเนี้ยเราทำสีอะพอพี่พ่นสีเสร็จพี่ก็จะว่างละว่างพี่ก็ทำบิดไว้
สวยเลยอะ
อันนี้ยังต้องแห้งดีนะมันเป็นเยิ้ม
ข้างหน้านี่ไม่ต้องแล้วปะ
หน้าต้องพี่
ต้องขัดอีกใช่ปะ
ขัดใหม่ นี่ไง มันยังดำๆอยู่ไง
อ๋อ
ตรงเนี้ย
ข้างหน้านี่เบอร์หยาบหรือละเอียดนะ
เอา2 ยี่ก่อนแล้วกัน2 ยี่ก่อน
2 ยี่นะครับโอเค
แล้วก็ ตรงนี้เราจะเอาไงกันดี
เอาไงดีวะ
เอาเป็นเส้นมุกแปะเข้าไปไหม เซาะหรือว่าจะเอาเป็นลวดลายอะไร
เป็นเส้นอย่างงี้ใช่ปะ
ถ้าหรือว่าจะเอาเป็นลายก็ได้พี่เป็นลายเหมือนแบบ
ถ้าเอามุกเอาไม่ได้ไม่ได้นะ
ผมเห็นฝรั่งบางคนก็ทำอย่างเงี้ย1 ขีด 2 ขีด 3 ขีดอย่างเงี้ย
อืม
กลายเป็นลวดลายไป แต่ว่าของเขาเป็นตัวเต็มนะเขาไม่ได้เป็น cutaway แต่ก็คงเหมือนกันแหละ ก็ทำเป็นลวดลายไป มันดีกว่าเป็นตำหนิไงพี่อันเนี้ยผมซีเรียสเหมือนกันนะเพราะว่ามันมองเป็นตำหนิไง
อืม
เราแก้ไขก่อนดีกว่า แล้วก็พี่เห็นหัวไหม เห็นเส้นไหม
อืม
มันเป็นเส้นดำ sander ต้องขัดให้เรียบ
เป็นไอไม่เรียบใช่ปะ
คือไอ้ตรงที่เป็นหน้าตาเนี่ยเราเอาให้สวยไว้ก่อน คือข้างหน้าเนี่ยอย่างอื่นผมยังพอรับได้ข้างหลังจริงๆก็ยังพอรับได้แต่ว่าให้มันน้อยกว่านี้หน่อยมันลึกเกินไป
พี่ก็ว่ามันไม่สวยนะข้างหลังเดี๋ยวทำเรียบขัดใหม่ดีกว่า
เนี่ย พอพี่ขัดแล้วพี่เห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่พี่ขัดอย่างเงี้ยคือพี่ไม่ได้ขัดไปทางเดียวใช่ไหมมันก็จะเป็นเส้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมขัดออกไปแล้วนะ
อืม
เนี่ยมันเหลือถึงเหลือน้อยๆเนี่ยแต่ว่าผมก็มองไม่เห็นไงก็ต้องขัดอีก
อืม
คอพี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ตรงนี้ ยังไม่ได้ยังมีรอยอย่างเงี้ยดำๆรอยไหม้ของเราเตอร์ ข้างหลังก็พอใช้ได้แต่ว่าต้องคราวนี้ต้องเก็บละเอียดแล้ว เนี่ยพี่เห็นว่ามันเป็นรอยกระดาษทรายที่ขัดมาด้านนี้
อืม ตอนขัดพี่เดี๋ยวขัดทางเดียวดีกว่า
ที่ต้องขัด ต้องขัดทางเดียวขัดตามแนว
เดี๋ยวขัดใหม่หมดเลยได้ใช่ป่ะ
ต้องขัดใหม่หมดเลย
อ่าเดี๋ยว
ขัดตามแนวเกณฑ์ไม้ ระวังมันกระแทกอย่างนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวเอากระดาษรองไว้
โอเค เดี๋ยวกระดาษทรายอยู่นั้นนี่ใช่ป่ะ
กระดาษทรายเบอร์150เบอร์2 ยี่
220โอเคด้านหลังนี้
ขัดหลังแบบ
ด้านข้างอย่างเดียวใช่ป่ะที่150เอ้ย
ด้านข้างอย่างเดียวหรอที่220 เพราะข้างพี่มันจะได้แล้วไง
ข้าง 220 โอเคข้างมันเรียบละ ใช้บล็อกใหญ่ปะ
ไม่พี่จริงๆอ่ะพี่ลองดู ว่ามันขัดออกไหม2 ยี่อ่ะถ้าไม่ออกก็อย่าเชื่อผมถ้าไม่ออกเอา150เลย
โอเค
เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจ
นี่ครับ ไม้ไม่เรียบหาไม้เรียบๆขัดก่อนครับ มีคนอยากดูนะครับนี่ครับบล็อกนี้ได้ปะ
ใช่แต่อันนั้นไม่ค่อยเรียบพี่
ไม่ค่อยเรียบเนาะ นี่ครับกระดาษ ร้อยเบอร์สูงนี่คือละเอียดนะครับเนื้อละเอียด นี่ครับ
ไองานสีงานนึงเลยพี่ ต้องละเอียดมาก
เบอร์ยิ่งสูงยิ่งละเอียดครับนี่ครับ กระดาษทรายนมครับนี่เป็นสีขาวเทา
อ่ะพี่อันนี้แบบ
อ่ะนี่บล็อกนี้ด้านนี้ใช่ป่ะ
นี้อ่ะ
โอเคนี่ครับ เราก็จะจับหักอย่างนี้ ขั้นตอนในการทำกีตาร์นี่ยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ทำกีตาร์ตัวหนึ่งนี่ร้องเลยนะครับ เหนื่อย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 สัสๆเลย คือไม่ใช่แบบคิดว่ามันง่ายนะครับนี่ทำมาเกือบปีแล้วครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับเราต้องขัด คือให้มันเรียบแล้วไม่มีรอยที่สุดนะครับนี่ครับ เนื้อไม้มันก็จะออกมาด้วยนะครับนี่ครับ ต้องขัดให้ตรงนะครับไม่งั้นจะเป็นรอยแบบ ไม่งั้นมันจะเป็นรอยไอ้แบบ รอยกระดาษทรายถูอ่ะมันจะไม่เรียบ เหมือนมันถลอกอะไรเงี้ย นี่ครับ วันนี้พาทำกีตาร์เลยนะครับวันนี้ ครับ เป็นไงบ้าง ใส่อัดวิดีโอไปด้วย แปลงอยู่ไหนว่า อันซื้ออันนั้นมาใช้เลยเหรอ
ใช่ใช่พี่
ดีปะ
มันดีกว่าไม่ได้กลิ่นเลยอะ
หรอ
ทำอะไรก็ไม่ได้กลิ่น
แพงปะ
800มั้ง800 900
800พี่ดูหน่อย มันต้องเปลี่ยนอะไรปะ
M ก็พอใช้ไปมันจะมีนี่แถมมาให้พี่พอใช้ไปแล้วก็เปลี่ยนไอ้นี่
เจ๋งมาก
อืม ก็ 3M
ซื้อที่ไหนอะ
ถ้ามีงบแพงหน่อยเอาแบบสองข้างเลยมันหายใจสะดวกกว่านี้
ซื้อที่ไหนอะอัน
ร้านพวกขายสีอะพี่
ซื้อมาขับมอไซค์ เข้าเมืองอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าขับมอไซค์มันจะมีหน้ากากอีกแบบหนึ่งเป็นหน้ากากกันแค่ฝุ่น
อืม
เออเราวิ่งตามบรรยากาศทั่วไปอะแต่อันเนี้ยมันกันแอมโมเนียไงพี่
อ๋อกันหมดเลย
กัน ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
นี่ครับเรามาดู มีรอยกระดาษทรายอยู่นะครับนี่ครับยากมากครับการที่จะขัดให้เรียบตรงๆทำกีตาร์นี้ไม่ง่ายนะครับ มีน้องบางคนบอกพี่ทำให้ผมตัวหนึ่งโอ้โห กว่าจะได้ตัวหนึ่งนี่พี่ว่าไปขายของในตลาดยังจะสบายกว่าครับ ใช้เวลาทำตัวหนึ่งนะครับถ้าแบบทำทั้งวันทั้งคืนอ่ะ คือทำเช้าถึงเย็นทุกวันประมาณเดือนกว่า
ใช้นี่ก็ได้พี่ ถ้าข้างหลังนะแค่ได้แค่ข้างหลังนะ ข้างรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้
ขูดเลยเหรอครับ
ที่ดันดันแบบนี้
อืม
แล้วก็ถูก ครั้งที่แล้วพี่ได้ทำแบบนี้
ไม่ได้ทำเลย
อย่ากดแรงมากนะ พอดูไป กัน ทำไปทีละแถบ แล้วเราก็จะได้ขัดน้อยลง
ให้มันเรียบแล้ว
เรียบแล้วเนี่ยดีขึ้นแล้ว
ลืมชื่อมันละอะไรนะ
scraper พี่
ฮะ
scraper
scraper มันคือ scraper นะ เป็นเหมือนใบมีดโกนแต่มันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับแต่มันขูดไม้ออกได้ครับ
เนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยได้อะไรนะ
เรียบเลย ใช้นี้ก็ได้ scraper นี่ครับ
เหลือครึ่งหลัง
หนาอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับขูดให้มันเรียบครับ ก่อนที่จะเอากระดาษทรายลง เรียบไหมเรียบ นะครับ ก็จริงตอนแรกก็งงว่ามันคมได้ไงวะ คมได้นะครับ นี่ครับ ครับ การเก็บ คือให้เรียบที่สุดเพราะว่าเวลาพ่นแลกเกอร์นี่มันจะได้สวยครับ นี่นะครับ มือเดียวก็ได้ เฮ้ยโหไม้ฉีกบัดซบละ ติดกาวกัน ทำอะไรพลาดทีนี่โคตร เซ็งเลยครับเดี๋ยวนะ
เออพี่
อ้าวอัน
ไม่รู้ว่า ถ้าสิ้นเดือนนี้พี่เสร็จทันอะนะ ผมอยากขอยืมกีตาร์พี่ไปโชว์ที่งานหน่อย
เอาเลยตามสบายเลย
พอดีมันมีงานของมสธอ่ะก็ให้ผมไปเป็นวิทยากร
อ๋อที่ไหนอะ
ที่มสธ
มสทศรีนครินทร์ปะ
เนี่ยไอ
เอ๊ะอันเปิดไงเนี่ย
เมืองทอง ธานี
อ๋อ เข้าท่า อันช่วยทำอะไรก็ได้ เผื่อถ้ามันจะไม่เสร็จจะได้แล้วเดี๋ยว ถ้าพี่ทำตัวที่สองอะสงสัยอะไรพี่ก็จะมาถาม
ได้
ง่ายกว่า
แต่ไอตอนเนี้ย จะมีเรื่องบิด
เมื่อกี้พี่
อะไร
เฉือนไปโดน
เอาเหรองั้นสกอตเทปไป ตอนทำไปนี่
นี่ พลาดไม่ได้นะเรื่องพวกนี้ เนี่ยครับงานไม้นี่พลาดแล้วคือแบบ เสียแล้วต้องแก้นะครับแก้ยากอีก งานพวกนี้พลาดลำบากครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ไม้ฉีกก็ฉีกเลย ให้ทำใหม่นี่ท้อชิบเป่งเลย นึกดูดิครับทำสมมติทำโครงไม้มาร้อยตัวร้อย ทำมา100 วันอย่างเงี้ย หรือทำมาเดือนหนึ่ง ดีมาทำพลาดอะไรเงี้ยเป็นไงล่ะครับ พอพลาดทีนี่ เสียกำลังใจมากๆครับ พอแล้วครับสเก็ปเปอร์ เรามาขัดต่อนะครับ พอขัดได้ปุ๊บก็ จับต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกคราบกาว ครับเดี๋ยวผมขอขัด ต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ พาชมการทำแค่นี้ก่อนครับขัดทั้งตัว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ